เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบตำรวจโทบุญกินีดือเระเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลปัตตานีและได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแล้วจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนและกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ยี่สิบ สถานีตำรวจภูธรยะรังและเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังหมู่ที่สามบ้านบินยาลีมอตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่ที่สาม ตำบลนาว่าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสิบตำรวจโทบุญกินียังหาที่สุดมิได้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานกิติศักดิ์หนูบุญมากและอาสาสมัครทหารพรานสุนทรนวปฏิเวชกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ เหตุเกิดบริเวณทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง หมู่ที่สาม บ้านเจาะกือแยตำบลตะบิงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้งสองรายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนและกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ยี่สิบ สถานีตำรวจภูธรยะรังและเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังหมู่ที่สามบ้านบินยาลีมอตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ญาติของดาบตำรวจ ตุแวเลาะลอมะ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามทับสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลมายอ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ญาติของนายหมู่ตรีชาญวิทย์ดอเลาะ ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ญาติของสมาชิกเอกณรงค์ระแก้ว ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่ที่ห้า ตำบลคลองใหม่ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ทั้งสามรายอย่างหาที่สุดมิได้